สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีนะคะ ที่กรมแพทย์ทหารบกได้ดำรงความต่อเนื่องในการปฏิบัติภารกิจด้านการแพทย์ให้ครอบคลุมค่ะ พร้อมทั้งเดินหน้าพัฒนางานสายงานแพทย์ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เป็นที่เชื่อมั่นของกองทัพและประชาชน พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในงานวันสถาปนากรมแพทย์ทหารบกปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โดยในกิจกรรมมีพิธีสงฆ์ซึ่งนิมนต์จากวัดบวรนิเวศวิหารจำนวนสิบรูปเพื่อความเป็นสิริมงคล โอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกได้มอบรางวัลหน่วยสายแพทย์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้า รางวัลให้แก่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโรงพยาบาลค่ายสุรศรีโรงพยาบาลค่ายกฤษศรีวราโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์และกองพันเสนารักษ์ที่หนึ่งกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานต่อไป นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการและนวัตกรรมทางการแพทย์ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์และงานวิจัยที่หน่วยขึ้นตรงกรมแพทย์ทหารบกรวมทั้งโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกได้ดำเนินการวิจัยและพัฒนาเพื่อสนับสนุนภารกิจของกองทัพบกในการดูแลสุขภาพกำลังพลตลอดจนให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทางนี้กรมแพทย์ทหารบกได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ปฏิบัติภารกิจเพื่อการอนุรักษ์กำลังรบครอบครัวและประชาชน โอกาสนี้คุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรเป็นผู้แทนพลเอกนิรันดรศรีคชากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้เดินทางไปแสดงความยินดีพร้อมมอบเงินสมทบทุนให้กับมูลนิธิกรมแพทย์ทหารบกเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปอีกด้วยค่ะ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ตรวจเยี่ยมหน่วยทหารพรานในพื้นที่นะคะพร้อมเน้นย้ำให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานในทุกสถานการณ์ค่ะ พลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ไปตรวจเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด อำเภอรามันจังหวัดยะลาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ เพื่อเป็นการตรวจเยี่ยมและพบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งประชุมและรับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานรับฟังข้อเสนอแนะปัญหาข้อขัดข้องของหน่วยรวมทั้งมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้มีการปรับแผนการปฏิบัติให้มีความรัดกุมและทำงานอย่างรัดกุมไม่ประมาทมีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ทุกรูปแบบทั้งเชิงรุกและเชิงรับ โดยรองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้เน้นย้ำและกำชับเจ้าหน้าที่ทุกนายต้องมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาและตั้งอยู่บนความไม่ประมาทมีความรอบคอบในทุกขั้นตอนของการทำงาน โดยเฉพาะการดูแลรักษาความปลอดภัยฐานปฏิบัติการของหน่วยที่ตั้งให้มีความปลอดภัยด้วยการเพิ่มความเข้มงวดเป็นพิเศษค่ะ รวมถึงการปฏิบัติงานในพื้นที่ต้องมีการร่วมบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยในพื้นที่มีการประสานการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลระหว่างกัน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาทางนี้ต้องสอดคล้องกับสถานการณ์รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้ลงพื้นที่มอบความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆนะคะเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีพลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ลงพื้นที่มอบขนมและไอศกรีมให้กับเด็กๆนักเรียนค่ะพร้อมทั้งได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆนักเรียนเพื่อเป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะรวมทั้งได้เติมความสุขสร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กๆที่จะเป็นอนาคตของชาติในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต ดังคำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรีที่ว่ามองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย สนองนโยบายของพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกในการดูแลเด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลให้มีความสุขในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างความประทับใจให้กับคณะครูและนักเรียนเป็นอย่างมากค่ะ โดยก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะเด็กๆก็ได้ขอถ่ายรูปกับท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้นะคะกองทัพบกได้เปิดกองบัญชาการกองทัพบกรับงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะมีทั้งกิจกรรมนะคะเที่ยวเล่นแล้วก็เรียนรู้หลากหลายกิจกรรมในรั้วทหารค่ะ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกมอบนโยบายให้หน่วยทหารทั่วประเทศเปิดพื้นที่ค่ายทหารจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆในหลากหลายรูปแบบค่ะ โดยในพื้นที่ส่วนกลางกรุงเทพมหานครในปีนี้นะคะกำหนดจัดขึ้นที่กองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินนอกเขตพระนครตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกายาวไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ซึ่งความพิเศษของปีนี้คือท่านผู้บัญชาการทหารบกต้องการเปิดพื้นที่ให้เด็กๆได้เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติและกำแพงอนุสรณ์ของกองทัพบกซึ่งจัดแสดงความรู้ด้านประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของกองทัพบกตลอดจนจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พร้อมทั้งได้นำชมนิทรรศการจัดแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะ ขณะเดียวกันบนพื้นที่เวทีกลางของงานนะคะท่านผู้บัญชาการทหารบกและคณะผู้บังคับบัญชายังได้เตรียมของรางวัลอย่างมากมายเพื่อมอบให้กับเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมรวมทั้งได้มอบหมายให้กรมดุริยางค์ทหารบกขับร้องบทเพลงสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินสลับกับการแสดงของเด็กๆและเยาวชนในพื้นที่และการเล่นเกมชิงรางวัลต่างๆที่หน่วยงานภาคีของกองทัพบกร่วมสนับสนุนร่วมส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆตลอดทั้งวันเลยค่ะ ส่วนน้องๆหนูๆคนไหนนะคะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็ขอเชิญชวนน้องๆหนูๆค่ะเข้าไปร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบสองนาฬิกาค่ะณ บริเวณพื้นที่ของค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโดยภายในงานนะคะก็จะมีการแสดงความสามารถของเด็กๆบนเวทีมีการออกบูธการแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารที่น่าตื่นตาตื่นใจค่ะพร้อมทั้งสนับสนุนไป พร้อมทั้งสนุกสนานไปกับเกมและกิจกรรมดีๆจากพี่ๆทหารเพื่อร่วมรับของรางวัลมากมายหลากหลายเลยนะคะอาทิลูกฟุตบอลจำนวน สามพัน ลูกที่ได้รับการสนับสนุนจาก King Power พร้อมจักรยานและของรางวัลหลากหลายค่ะจากเซ็นทรัลกรุ๊ปกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้นและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายค่ะกิจกรรมนั้นถูกใจเด็กๆอย่างแน่นอน อีกทั้งยังมีรางวัลพิเศษจากการประกวดชุดแต่งกายยอดเยี่ยมซึ่งถ้าถูกใจกรรมการก็จะได้รับรางวัลไปเลยนะคะอาทิชุดแฟนตาซีชุดอัตลักษณ์พื้นถิ่นใต้และชุดอาชีพในฝันของเด็กๆที่สำคัญค่ะภายในงานจะมีอาหารและเครื่องดื่มบริการฟรีตลอดทั้งงานค่ะ นอกจากนี้หน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขและชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนยังได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันทุกพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการมอบความสุขพร้อมสร้างรอยยิ้มผ่านของขวัญจากใจนำความหวังและกำลังใจสู่น้องๆเยาวชนผู้เป็นอนาคตของชาติผ่านความร่วมมือร่วมใจของคนในสังคมค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารแวดวงเหล่าทัพกันต่อค่ะ
วันเด็กปีนี้เสาร์สิบสาม มกราคม พบกันที่กองบัญชาการกองทัพบกเขตพระนครกรุงเทพ แปดถึงสิบหก นาฬิกา ภายในงานพบกับการแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทั้งยานเกราะสไตรเกอร์ รถฮัมวี เรือพลังงานลม รถครัวสนามในการช่วยเหลือประชาชน และจัดเต็มด้วยกิจกรรมตื่นเต้นเร้าใจกับการยิงปืนเพนบอล การแสดงสุนัขทหาร สาธิตทักษะดำรงชีพในป่า พร้อมเสิร์ฟความสนุกสุดมัน ไปกับการแสดงดนตรีของวงสมายอาร์มี่ เปิดโลกทัศน์กับการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ ซึมซับกับประวัติศาสตร์ สมรภูมิแห่งความภาคภูมิใจ ผ่านเรื่องราวบนกำแพงประวัติศาสตร์ Memorial Wall และพิเศษสุดกระทบไหล่ใกล้ชิดคุณลุงต่อผู้บัญชาการทหารบกลุ้นรางวัลใหญ่และอื่นๆอีกมากมายตลอดทั้งงาน วันเด็กปีนี้กับกองทัพบก กินฟรี เล่นฟรี มีรางวัลกลับบ้านทุกคน
กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามนะคะได้ตรวจวัดควันดำของยานพาหนะทางทหารค่ะ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามได้ดำเนินการตรวจวัดค่ามาตรฐานไอเสียยานพาหนะสายสรรพาวุธในอัตราที่หน่วยใช้ในการออกปฏิบัติภารกิจเพื่อปฏิบัติตามนโยบายการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งสร้างมลภาวะทางอากาศตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบกโดยได้มีการรับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ตรวจวัดค่ามาตรฐานไอเสียรถยนต์จากสำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งก็หากตรวจพบว่ารถทหารคันใดมีค่าควันดำเกินมาตรฐานก็จะให้มีการงดใช้และปรับปรุงซ่อมแซมในทันทีนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการปล่อยควันพิษสู่อากาศ ทางนี้ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ปรนนิบัติบำรุงยานพาหนะทุกประเภทให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไม่สร้างมลภาวะรวมทั้งการกำกับดูแลในเรื่องของมารยาทในการขับขี่และปฏิบัติตามกฎจราจรเป็นสำคัญด้วย กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผานะคะได้พาน้องทหารกองประจำการผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะกลับไปยังบ้านไปเยี่ยมบุพการีเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพล ด้วยความห่วงใยกำลังพลตามนโยบายของกองทัพบกที่ได้ให้ดูแลครอบครัวน้องทหารใหม่เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันค่ะโดยทางกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาจึงได้พาพลทหารรุ้งร้องสาครทหารกองประจำการผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบกนะคะ เดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านค่ะภายในบ้านห้วยทากหมู่ที่สามตำบลบ้านหวดอำเภองาวจังหวัดลำปางเพื่อดูแลอาการป่วยของบุพการีเนื่องจากว่าบิดามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่สามารถเดินได้ส่วนมารดาเป็นโรคกระดูกทับเส้นและด้วยวัยชราค่ะทำให้ทั้งสองท่านเดินเพียงแค่ไม่กี่ก้าวก็ปวดหลังแล้ว ทางกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามจึงได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคยารักษาโรคให้กับทางครอบครัวดังกล่าวเพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนพร้อมทั้งให้นายทหารเสนารักษ์นะคะทำการตรวจสุขภาพในเบื้องต้นค่ะเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลให้คลายความวิตกกังวลในการปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติต่อไป และก็ยังคงประชาสัมพันธ์เชิญชวนกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับชายไทยที่สนใจสมัครรับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งยอดรับสมัครณวันนี้ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีผู้ที่สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเจ็ด คนจากจำนวนรับสมัครทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นายค่ะ โดยแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว สามร้อยสามสิบแปด คนกองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบหก คนกองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว สี่ร้อยสี่สิบหก คนและกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ทางนี้ผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้านได้เลยค่ะ โดยผู้ที่สมัครก็สามารถเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้และจะได้รับสิทธิค่าตอบแทนและสวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการอีกทั้งก่อนปลดประจำการค่ะจะได้รับการอบรมวิชาชีพความรู้ทักษะวิชาชีพตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคนเพื่อให้ออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีคุณค่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป
น้องสาวโทรจากกรุงเทพ ให้เข้ามาหาแม่แม่ป่วยติดเตียง ช่วงสี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ขอรถยนต์เข้ามาก็จอดข้างบนนั่นแหละจอดเสร็จแล้วก็ ลงมาช่วย ขนของเสร็จแล้วก็หมู่บอยเข้ามาว่าน้ำออกไม่ได้แล้วที่โรงฆ่าสัตว์เพราะว่า มันเชี่ยว และประตูก็เปิดไม่ได้ก็เลยต้องเข้าไปทางหน้าต่างกัน ห้าทุ่มกว่าๆรอเรือท้องแบนเทศบาลทีนี้แม่ผู้ป่วยติดเตียงน้ำเข้ามาในบ้านแล้วโชคดีที่ว่าเบาะลอย ก็เลยผู้ป่วยติดเตียงก็เลยลอยตามเบาะขึ้นไปพวกเราก็เลยประคองไว้เฉยๆจนถึงตีสองทีนี้น้ำก็เลยคอตีสามเรือท้องแบนมาก็เริ่มช่วยข้างในมาก่อน เสร็จแล้วก็ทีนี้น้ำมันถึงช่องลม ก็เลย เอาเครื่องไม้เครื่องมือของเขามาทุบช่องลมแล้วก็แม่ออกมาทางช่องลม ส่วนน้าสาว กับหมู่บอยแล้วก็อีก อีกสองท่านก็ปีนขึ้นหลังคารออยู่บนหลังคา แล้วก็ ลงเรือทางหลังคา ส่วนชุดผมชุดหมู่บอยออกหลังเพื่อน ชุดสุดท้าย ก็เนี่ยขอบคุณทั้งหมู่บอยแล้วก็อีกหลายคนที่มาช่วยแล้วก็ทั้ง เรือท้องแบนเทศบาลด้วยที่มาช่วยนายกก็มารอที่โรงฆ่าสัตว์ตรงนู้นทหารมีไว้รบแล้วก็เนี่ยเวลาเกิดอุทกภัยทหารก็เนี่ยมาช่วยชาวบ้านอย่างนี้ได้ ดีกว่าที่เขาพูดว่าทหารมีไว้ทำอะไรก็เนี่ย ถ้าไม่เจอกับประสบการณ์กับชีวิตจะไม่รู้หรอกทหารมีไว้ทำอะไร
เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยในพื้นที่ด้วยนะคะ และคุณผู้ชมคะเป็นประจำในทุกวันอังคารค่ะ ที่รายการ We Are Soldier ของเราจะมีการนำเสนอสกู๊ปพิเศษของรายการพิราบคาบข่าว ซึ่งวันนี้ค่ะมีการนำเสนอตอนที่มีชื่อว่าเส้นทางสีขาวสู่ดวงดาวสีทอง จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พิราบคาบข่าวพาทุกคนมาอยู่กันที่วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถาบันการศึกษาที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้น แห่งการเป็นพยาบาลทหารบก
และในขณะนี้นะคะ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ได้เปิดรับสมัครสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนพยาบาล และนักเรียนผู้ช่วยพยาบาล โดยเปิดโอกาสให้กับน้องๆ ที่อยู่ในกลุ่มพื้นที่พิเศษ ที่มีใจรักในอาชีพทหาร ได้มีโอกาสพิเศษเข้ามาสอบคัดเลือกกันค่ะ
ค่ะ รายละเอียดการรับสมัครเป็นยังไงไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาของกองทัพบก ขึ้นตรงต่อศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้า กรมแพทย์ทหารบก มีภารกิจให้การศึกษาแก่นักเรียนพยาบาลกองทัพบก ในระดับอุดมศึกษา เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้รับวุฒิการศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะสถาบันสมทบ ระยะเวลาการศึกษา สี่ ปี โดยมีการเรียนการสอนภาควิชาการ เหมือนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตทั่วไป แต่จะเพิ่มเติมวิชาทหารเบื้องต้น และวิชาการพยาบาลทางการทหาร รวมไปถึงการฝึกฝนระเบียบวินัย ปลูกฝังคุณสมบัติการเป็นผู้นำ และความพร้อมของสมรรถนะร่างกาย เพื่อให้พร้อมต่อการบรรจุเข้าเป็นนายทหารสัญญาบัตรแห่งกองทัพบก
รวมไปถึงหลักสูตรนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลกองทัพบก ระยะเวลาการศึกษา หนึ่ง ปี โดยจะได้รับประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล เฉพาะทางการดูแลผู้สูงอายุ โดยจะเพิ่มเติมการเรียนการสอนวิชาทหารเบื้องต้น และการฝึกฝนระเบียบวินัยทางทหารเช่นเดียวกัน เพื่อให้พร้อมต่อการบรรจุเข้าเป็นนายทหารชั้นประทวนของกองทัพบกต่อไป
สำหรับน้องๆที่สนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา โดยเฉพาะน้องๆกลุ่มพิเศษ ทั้งนักเรียนพยาบาลและนักเรียนผู้ช่วยพยาบาล จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ
น้องๆที่สนใจนะคะ ต้องศึกษาอยู่ในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลค่ะ คือกลุ่มโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ กลุ่มโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
และเป็นกลุ่มของโรงเรียนพื้นที่พิเศษ เช่น กลุ่มโรงเรียนพื้นที่ภูเขาสูง กลุ่มโรงเรียนพื้นที่เกาะ และเป็นกลุ่มของโรงเรียนที่อยู่ในอุปการะของสถานสงเคราะห์ หรืออยู่ในหน่วยงานในสังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
ดิฉันนะคะจบจากโรงเรียนแม่เสลียงบริพัตรศึกษา อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนจากพื้นที่ห่างไกล ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเด็กชายขอบอย่างดิฉัน จะได้รับโอกาสเข้ามาศึกษาที่วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก และยังเป็นนักเรียนรุ่นแรกเลยนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกมาเป็นนักเรียนพยาบาลทุนกองทัพบก จากโควต้านักเรียนในพื้นที่ห่างไกล กองทัพบกนะคะ สนับสนุนดิฉันในด้านต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้าน ค่าเทอม ค่าเครื่องแต่งกาย ค่าอาหาร พร้อมทั้งสนับสนุนที่พัก และมีเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนให้ค่ะ ดิฉันนะคะ อยากจะขอบคุณกองทัพบกที่ให้โอกาสนี้แก่ดิฉัน และดิฉันจะเติบโตไปเป็นพยาบาลที่ดี และมีคุณภาพค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลค่ะ ซึ่งอยากจะถามน้องโซเฟียว่าน้องโซเฟียมาจากที่ไหนคะ
หนูมาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ จังหวัดปัตตานี เป็น สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ทางวิทยาลัยได้ให้ค่าเทอมฟรี ค่าที่พักฟรี แล้วก็ทำให้หนูได้มีการพัฒนาตนเองในหลาย ๆ ด้าน ทั้งความมีระเบียบวินัย มีความกล้าแสดงออก ความอดทน แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ถ้าหากน้องๆ คนไหนสนใจที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก และส่วนหลักสูตร พยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน และในหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลนะคะ เปิดรับสมัคร สิบห้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึง สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ
ในฐานะศิษย์เก่าวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก สำหรับมินเองนะคะ เป็นศิษย์เก่ารุ่นที่ สี่สิบสี่ ถ้าถามว่าวิทยาลัยแห่งนี้ให้อะไรกับพวกเรา มินเองได้ทั้งความเข้มแข็ง ความอดทน ความมีระเบียบวินัย คิดและทำอะไรอย่างเป็นระบบ จนมินเป็นทหารที่ดี มีคุณภาพคนหนึ่งของกองทัพบก
สำหรับลูกว่านะคะ จบจากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก รุ่นที่ ห้าสิบหก และปัจจุบันนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ การจบจากวิทยาลัยแห่งนี้หล่อหลอมให้ลูกว่าเป็นพยาบาลที่ดี มีจรรยาบรรณ เห็นแก่ประโยชน์ผู้ป่วยเป็นสำคัญค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือความอดทนและความเข้มแข็ง ดังคติพจน์ที่ว่าเข้มแข็งอย่างทหาร อ่อนหวานอย่างพยาบาลค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน เข้าสู่เส้นทางการเป็นพยาบาลวิชาชีพ บนเส้นทางสีขาว ดวงดาวสีทองค่ะ
วันนี้ในอดีต เก้า มกราคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดอู่เรือหลวง ณ กรมอู่ทหารเรือ เพื่อซ่อมและสร้างเรือรบค่ะต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกรมอู่ทหารเรือ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของวัดระฆังโฆสิตาราม และกำหนดให้เป็นวันสถาปนากรมอู่ทหารเรือ วันนี้ในอดีต เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์ สะพานปฐมบรมราชานุสรณ์ หรือสะพานพระพุทธยอดฟ้า โดยเริ่มการก่อสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนื่องในโอกาสที่สถาปนากรุงเทพมหานครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี โดยตัวสะพานเป็นเหล็กยาว และสามารถยกสะพานช่วงกลางขึ้นด้วยไฟฟ้า เพื่อให้เรือใหญ่ผ่านสัญจรไปมาได้อย่างสะดวก หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วนะคะ รายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันและทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ